อืมเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ย แอ้ไปธุระกับแม่ที่ออฟฟิศด้วยนะลูก แอ้ ได้ยินที่แม่พูดหรือเปล่าเนี่ย แอ้
คะ
เป็นอะไรทำไมถึงเหม่อขนาดนี้
เปล่าค่ะ
อืมก็แม่เห็นนี่นะว่าเรากำลังเหม่ออยู่
คุณแม่มีเรื่องอะไรคะ
วันจันทร์หน้า ไปธุระที่ออฟฟิศกับแม่หน่อย
ธุระอะไรคะ
แม่จะเซ็นสัญญา
แล้วทำไมแอร์ต้องไปด้วยอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่อะไรของแอร์เลยนะคะ แม่ก็รู้ว่าแอร์ไม่ชอบทำงานอ่ะ
แม่มีคนที่อยากจะแนะนำให้ลูกรู้จัก
ใครคะ
คุณธงฉาน
ขอโทษค่ะ
หัดมีมารยาทหน่อยสิ แม่อยากให้เราเนี่ยรู้จักกันเอาไว้ เขามาจากชาติตระกูลที่ดี หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่ ฐานะก็เหมาะสมกับลูก
แต่แอร์ไม่สนใจหรอกค่ะ คุณธงฉานอะไรนั่นน่ะไม่ใช่สเปคแอร์เลย
ผู้หญิงเคยเจอเขาแล้วงั้นแหละ
เคยเจอแล้วค่ะ ก็งั้นๆน่ะ ไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษเหมือน
เหมือนใคร
เหมือนสเปคแอร์ค่ะ
เรารู้จักเขาดีพอแล้วเหรอถึงคิดว่าเขาไม่เป็นสุภาพบุรุษ
หืมไม่ต้องรู้จักดีหรอกค่ะแม่ ผู้ชายที่แอร์ชอบเนี่ย แอร์ต้องชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่แอร์เจอ Love at first sight เนี่ยคุณแม่เข้าใจไหมคะ
แอไอ้แบบนั้นมันไม่ได้มีในชีวิตจริงหรอกนะลูกนะ
อืมคุณแม่คะแล้วคุณแม่จะมายุ่งวุ่นวายกับแอร์ทำไมเนี่ย แอร์ไม่ชอบเลยนะคะที่คุณแม่เป็นแบบนี้
แอ แอจะไปไหนแอแอมาคุยกับแม่ก่อน
เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปดูคุณแอ้ก่อนนะคะ
ยายจ๋า ไปคุยกับยายแอ้ให้ทำตามที่ฉันบอก เนาะ แล้วมามองหน้าฉันทำไมเนี่ยอยากจะด่าฉันแบบยายแอ้อีกคนงั้นเหรอ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไปไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครไป ถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง